นี่ครับให้อาหารปลาครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็มาทุกวันอาทิตย์นะครับ เปิดทุกวันอาทิตย์ครับ เบ็ดคันสามร้อยออกได้หมดนะ <laughs> เป็นทางยาวมาไปกับอันนี้เลย กับที่เราหว่านลงไป
หวานเสร็จกันหมดแล้วอ่ะ
หว่านเสร็จปลากินหมด <laughs> ไม่เหลือให้เรานะ บ่ครบอ่ะ <laughs> ผู้ใดตกปลาไปฝากพี่น้อง <laughs> สงกรานต์มาเลยวันเสาร์อาทิตย์นี้เลย ตากแดดไปฝาก